อ้าวเพื่อนล้มเอาแล้วใครมันปักธงอะไรเนี่ยเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันเพื่อน เป็นเพื่อนกัน เขาปักอีกแล้วทุกคนดูดิ สำหรับใครที่มีปัญหานะครับว่าพี่ทำไมคลิปไม่แจ้งเตือนเลยนะครับรบกวนทุกคนนะครับกดยกเลิกติดตามนะฮะแล้วก็กดติดตามใหม่อีกครั้งนะครับแล้วกดกระดิ่งนะฮะแล้วเลือกกระดิ่งเป็นทั้งหมดนะครับแค่นี้ทุกคนก็จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปแล้วนะครับผม ก็ขอกราบสวัสดีชาวเล่นโปรในช่อง Makkut ทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Makkut อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาแต่งชุดโปรนั่นเองนะฮะไม่รู้ว่าเราจะโดนเพื่อนด่าเป็นโปรจริงหรือเปล่า <laughs> แต่เพื่อนเราไม่เปิดไมค์เลยทุกคนเราสุ่มทีมมาอีกตามเคยนะฮะในตาแรกเราก็จะใช้เป็น M500 ละกันนะฮะทุกคนไปโอ้โหนั่นไง airdrop อยู่ด้านหน้าเราหนึ่ง แล้วด้านหน้าเหมือน นี่ไงพี่ช้าง หนึ่งหัวไปสวย มาหัวที่สองอ้าวเพื่อนล้มเอาแล้วใครมันปักธงอะไรเนี่ยเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันเพื่อน เป็นเพื่อนกันทำเนียนใส่ชุดไก่มาด้วยนะ นี่ไงทำเนียน ใส่ชุดไก่ไม่โดน ไม่โดน ไม่ออก โอ้โหไม่โดน นี่ไง <laughs> ก็ได้มา3คิวแบบชิวๆในต้นเกมนะฮะ ในเกมที่2เราก็จะเล่นเป็น M500 ละกันนะฮะไม่รู้ว่าในคลิปนี้เราโชคดีหรือโชคร้ายนะ เราสู่มาเจอปักธงทุกคนเขาน่าจะเล่นเป็นแหละแต่ทำเนียนเป็นไก่ไปงั้นโอ้โหไม่โดน เราเจอพี่ช้างด้วยทุกคนมา ไม่โดน หนึ่งหัว โอ้โหพี่ช้างหลบทันทุกคนโอ้โหพี่ช้าง โอ้โหโดนแต่ตัวทุกคน โอเคล้มไปสองละ โอ้โหโดนตัว โดนตัว <laughs> ยิงไม่โดนหัวเลยทุกคนมาเอ้าเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนเอ้า ก็ไม่เป็นไรนะฮะฝั่งเราก็ยังมี3อยู่ดีเพื่อน one shot one shot ไป one shot ไม่โดน one shot นี่ไงเป็นไงเหลืออยู่2-1แล้วทุกคนทีมเราแบบมีสิทธิ์ที่จะชนะสูงเลยทุกคน อยู่ข้างบนเพื่อนระวังนะเพื่อนอ้าว ล้มหนึ่งแล้วแต่ไม่เป็นไรคนนี้โหด ลากหัวไปอ้าวลากหัวไปอ้าวกำลังจะชมอยู่เลยเพื่อนทำไมนายตายอย่างนี้ล่ะ <laughs> นายโดนผัวกีกี้ฆ่าเพื่อน เดี๋ยวรอบนี้เราจะไปล้างแค้นให้เพื่อนโอ้เพื่อนเปิดไมค์แล้วว่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราจะไปยิงผัวกีกี้กันนะถือว่าเป็น
เราอย่ายอมดิมันมีปักธงก็ต้องปัก
อะไรปักธง
กูมีปักธงนะมึง
โอ้ผมกลัวแล้วพี่
อย่ามาหลอกกู
เราเจอปักธงทั้งสองฝั่งเลยเหรอทุกคน
มันหาว่า
ทำไมดวงมันจะดีอะไรขนาดนี้ทุกคนจัดการเพื่อนเพื่อนคนไหนพูด น่าจะเป็นเพื่อนเบอร์3นะที่เปิดไมค์ทุกคนโอ้นั่นไงทุกคนมีคนมาฝั่งนี้ใครเอ่ย
สาม
นี่ไงผัวกีกี้ยิงได้ละหนึ่งทุกคนซ้ำก่อน นี่ไงเก็บของก่อน โอเคได้เออ นี่ไงปักธงมาไง นี่ไงพี่ช้างก็ได้มา2-1แล้วนะทุกคน ตอนนี้สกอร์เราก็2-1แล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ดีนะทุกคนโอ้โหเสียง แป๊บนึงเพื่อนอย่าพึ่งเสียงมันโคตรดังเสียง นึกว่าแบบอยู่มหาสมุทรแอตแลนติสเลยทุกคนเสียงแบบพายุโคตรเข้าแบบโหมกระหน่ำ นี่ไงปักธง โอ้โหพี่ช้างทุกคน แป๊บนึง แล้วพี่ช้างเขายิงทะลุพุ่มหญ้าเราได้ไงเนี่ยพี่ช้างยิงโคตรคมเลยทุกคนถือว่าเป็น skill ที่ดีนะโอเคใจเย็นนะพี่ช้าง โหแล้วใครมาอะไรฝั่งนู้นนะทุกคนแป๊บนึงเดี๋ยวเราจัดการพี่ช้างก่อน ผมมาพี่ช้าง นี่ไงพี่ช้าง <laughs> ช้างก้านกล้วยล้มแล้วทุกคนเหลือคนสุดท้ายแล้วเราน่าจะชนะได้อย่างง่ายดายนะถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดซะก่อนนะทุกคนโอเคเพื่อนจัดการเลยคนสุดท้ายเราหวังว่าพวกนายจะหากันได้เจอ โอเคตอนนี้ก็เหลืออยู่2คนโอเคเหลืออยู่1คนสุดท้ายแล้วก็ไม่น่าจะ <laughs> รอดจากน้ำมือเพื่อนไปได้นะทุกคนโอเคเพื่อน เราหวังว่านายจะไม่ทำเสียงพายุอีกแล้วนะเพื่อน บ้านนายอยู่ริมเลใช่ไหมทำไมเสียงมันโคตรดังเลยอ้าวเพื่อนเราล้ม
ไม่ตายวะ
หูไม่ตาย นี่ไงเดี๋ยวเราล้างแค้นให้เพื่อนละกันโดยการยิงผัวกีกี้นะฮะ อีกหนึ่งสกอร์แล้วก็จะชนะแล้วนะทุกคนดูเหมือนว่าคลิปนี้จะจบไวนะทุกคนเดี๋ยวผมจะอ่อนให้ละกันเพื่อเป็นการแบบให้ไม่เสียศักดิ์ศรีปักธงของฝ่ายตรงข้าม <laughs> ก็ปักอีกแล้วทุกคนดูดิ โอ้มาเดี๋ยวเราจะค่อยๆต่อละกัน ไม่โดนเลยว่ะ โอ้โห นี่ไงหนึ่ง ตัวที่สองออกมา ไม่โดน จัดการเพื่อน เดี๋ยวเราจะให้นายได้โชว์ฟอร์มเอา <laughs> ยังไม่ทันได้พูดเลยทำไมล้มสบายเลยการเพื่อนโอเคสับสโคป พี่ช้างฝั่งตรงข้ามเขาเล่นเหลี่ยมด้วยว่ะทุกคนดู <laughs> เขาไม่ออกมาเลยทุกคน
ดูปักธง
มา โหระเบิดแป๊บนึงเพื่อนอย่าเพิ่งรีบ โอเครอดโอ้โห แล้วปลาเข้ามาข้างในด้วยเอ้ย เหมือนว่าจะมีคน มาออกมา โอ้พี่ช้าง โอ้โหชุดไก่ทุกคนชุดไก่มาดิ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซัดเลย โอ้พี่ช้าง ยิงไม่ออก เอาทุกคนเอาลบนิดเดียวหมดเลยเหรอ เอาเขาปักธงใส่เราด้วยทุกคน ปักใหญ่เลยทุกคนดูดิเขาแต่งตัวไก่มาทำเนียนนะทุกคน เขาน่าจะเล่นเป็นนะคนนี้โอ้โหดูปักธงใหญ่เลยทุกคน เดี๋ยวรอบนี้ผมจะเอาจริงแล้วนะทุกคนเราจะไม่ยอมเราโดนปักธงขิงขนาดนี้ใช่ไหมเพื่อนแล้วทำไมนายไม่ปักมันกลับล่ะเพื่อนเห็นบอกว่าเบอร์3มีปักธงไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่นละกันนะฮะทุกคนปืนซาร์ดก็ไม่มีด้วยแต่ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวเราจะใช้ Desert กับ M69 คู่ใจ เอายิงโคตรคมเลยทุกคนคนนี้อ่ะคนที่ชื่อน่าจะเป็นผัวกีกี้นะทุกคนดู <laughs> เขามาย่อให้เราด้วยทุกคนทำไมเขาไม่ปักตรง อ้าว เพื่อนเราตาย โอ้โหซ้ำศพด้วยทุกคน ตอนนี้สกอร์ก็3ต่อเท่าแล้วนะทุกคนถ้าเกิดสถานการณ์มันตึงเครียดผมก็ขอเงียบก่อนละกันทุกคน กลัวไม่ชนะไงทุกคนเดี๋ยวเราจะแบบไม่เนียนสำหรับการเป็นโปร หนึ่งหัว มา คนที่สอง การเลยเพื่อน สองหัว สามหัวสามแล้วเพื่อนคนสุดท้ายอยู่ไหน โอเคเพื่อนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอ้โหเขายิงเพื่อนเราว่ะ ไม่โดน ไม่ตาย นี่ไงไม่ตายก็ซ้ำให้อีกทีหนึ่งละกันก็ได้มา4-3นะสำหรับการปลอมตัวเป็นโปรแล้วก็มาเจอแบบคนทำเนียนฟอร์มไก่ปักธงนะทุกคน ก็ไว้ประมาณนี้ละกันนะฮะทุกคนสำหรับการปลอมตัวเป็นโปรยิงหัวโหดๆแต่ว่าดันไปเจอคนแบบปลอมตัวเป็นไก่แล้วก็เอาปักธงมาอีกนะฮะไม่รู้อะไรมันจะตรงกันเป๊ะขนาดนี้นะฮะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อีกนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะคลิปหน้าอยากให้ผมมาทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้ว
ตัดจบไม่ง่ายอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะ
ไปถุยเสลดออกก่อนไหมครับ
มันจะได้ไม่บินเหมือนช่องที่แล้วยังไงล่ะ ช่องเราเน่ะ ทำอะไรมันก็เสี่ยงไปหมดเลย แต่ลุงก็จะหน้าด้านทำต่อไปแหละนะ
จริงเหรอครับ
ไม่หรอกกูล้อเล่น เฮ้อ